ชมคะพาไปดูที่เมียนมากันหน่อยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เอง ซึ่งก็มีการสู้รบระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์แล้วก็กองกำลังของรัฐบาลมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะกองทัพอาระกันซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังต่อสู้อยู่กับกองทัพทหารเมียนมานะคะ ก็ประกาศความสำเร็จในการบุกเข้ายึดเมืองปะแลตวะค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญด้านตะวันตกของเมียนมาค่ะ ทีมโฆษกกองกำลังอาระกันนะคะหรือว่า เอ เอ ค่ะ ออกแถลงการประกาศว่าเมืองปะแลตวะในรัฐชิน ทางตะวันตกของเมียนมา เป็นเขตปลอดอิทธิพลของรัฐบาลทหารเมียนมาค่ะ พร้อมทั้งแสดงภาพกลุ่มติดอาวุธในสังกัด ยึดสถานที่ราชการในพื้นที่ รวมถึงสถานีตำรวจด้วยนะคะ เมืองปะแลตวะแห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากพรมแดนเมียนมาบังกลาเทศประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ หกหมื่น คนนะคะโดยเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญด้านยุทธศาสตร์และการค้า เนื่องจากตั้งอยู่ริมชายฝั่งแม่น้ำกาลาดันค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ตามโครงการพัฒนาเส้นทางเชื่อมภูมิภาคทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งไม่มีทางออกสู่ทะเลโดยตรงกับอ่าวเบงกอล นอกจากการควบคุมเมืองปะแลตวะแล้วนะคะ กองทัพอาระกันยังอ้างการยึดฐานประจำการของกองทัพเมียนมาอีกอย่างน้อย หก แห่ง บริเวณพรมแดนด้านตะวันตกของเมียนมาค่ะที่ติดกับรัฐมิโซรัมของอินเดีย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วันนะคะ หลังกระทรวงข่าวสารของเมียนมาออกแถลงการ ประกาศข้อตกลงหยุดยิงกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ หลังเข้าพบหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนที่เมืองคุนหมิงเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ